จากผลสำรวจปี 2021 พบว่ามีการใช้โทรศัพท์ใน 1 วันมากกว่า 8 ชั่วโมง เราจึงได้รวบรวมวิธีการปรับนิสัยการติดโทรศัพท์มาฝากกัน
1ให้วางมือถือทิ้งไว้ตอนกินข้าวไม่ใช่ดู Netflix YouTube หรือ Pornhub สำหรับคนโชคไม่ดีเพราะช่วงนี้ดันอกหักมีอีกหลายเทคนิคที่ช่วยได้ไอ้น้องรักหางานอดิเรกที่เคยคิดว่าจะทำดีกว่ารอเธอตอบแชทเสียเวลาจนหมดวันแถมยังมีข้อดีได้แก้เบื่อระหว่างวันทักษะใหม่ๆติดตัวอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ 3ออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะมีวิกฤตแบบนี้ที่มีโควิดเป็นประเด็นได้แต่ work from home จนกล้ามเนื้อไม่ทำงานเดี๋ยวก็มีโรคอ้วนเบาหวานและความดันพูดถึงกิจกรรมนอกบ้านก็สำคัญถ้าอยู่แต่ในห้องแล้วละมันอุดอู้จังลองไปนัดเพื่อนๆดูพร้อมวันไหนแล้วไปกันดีกว่าคุยผ่านจอเพราะความรู้สึกไม่เหมือนกัน
พูดถึงตอนขับรถอันนี้ก็เจอเป็นประจำขับไปเล่นไปเหมือนเอาชีวิตไปเดิมพันพอเห็นว่าติดไฟแดงก็รีบหยิบขึ้นมากันอยากให้ฝึกนิสัยใหม่ละผมไหว้เถิดนะครับ
6นาฬิกาที่ต้องมาปลุกในตอนเช้าพอมันมีข้อความก็เสียเวลาไปครึ่งวันลองมาเปลี่ยนนาฬิกาขอแบบดั้งเดิมก็ดีเหมือนกันพอมันปลุกเราทีก็ตื่นจากฝันที่อยู่กับเธอพอมาพูดถึงเวลานอนก็เตรียมตัวปิดไฟหลับตาไปได้ไม่นานแมสเสจก็ถามหาเปิดจอขึ้นมาดูก็เห็นเธออยู่กับแฟนใหม่เห็นแล้วมันวุ่นวายไม่โฟกัสสิ่งรอบตัวแต่ในตอนนี้ปัญหาจะหมดไปเพราะเรามีแอปดีจะแนะนำให้ฟังเอาไว้ For Less Stay Focus นับเป็นตัวช่วยที่ดีในการเรื่องโฟกัสอันดับแรกคุณต้องโหลดแอปมีทั้ง iOS Android และ Windows พูดถึงตอนใช้งานอันนี้ก็ง่ายมากแค่เลือกต้นไม้ที่จะปลูกแล้วตกลง
ที่เห็นบนจอท่านคือต้นไม้ที่รอโตมันจะขึ้นเวลาบอกว่าต้องรอกี่นาทีให้วางโทรศัพท์ทิ้งไว้แล้วให้ไปใช้ชีวิตต่อถ้าท่านทำได้เราจะปลูกต้นไม้ให้ฟร
เพราะว่าเป็นโครงการที่ทำมานาน8ปีพอมาคิดดูดีๆเขาก็อยู่มานานเหมือนกันแต่ขอไม่พูดดีกว่าเพราะเดี๋ยวจะซวยกันหมดเอาเป็นว่าเรารีบมาจบกันก่อนที่เพลงจะหมดแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าแอบเล่นโทรศัพท์ต้นไม้ที่ท่านเลือกก็อาจจะตายตลับเพราะเป็นการแข่งกับตัวเองว่าท่านจะทนได้ไหมขอบอกเลยว่าทำได้คงจะภูมิใจไม่น้อยต้นไม้ที่มีให้ปลูกก็บอกเลยมีเป็นร้อยและยังเพิ่มแท็กได้อีกที่กำหนดเองไม่ใช่น้อย
ี